วิธีทำให้เกิดปัญญา ถ้าจิตเรามาอยู่กับกายปุ๊บเนี่ยมันจะไม่คิดไปในทางอกุศล อะไร อานาปานสตินั้นพระองค์ก็เปรียบด้วยสติปัฏฐานสี่ ซึ่งสติปัฏฐานสี่พระองค์บอกนี้คือกองกุศลที่แท้จริง อยากสร้างกุศลให้กับตนเองอย่างแท้จริงนั่งรู้ลมหายใจเข้าออก แค่นี้เอง พระเจ้ายังอุปมาอีกว่า นะเปรียบเหมือนมหาสมุทรอันบุคคลต้องด้วยใจ คือแม่น้ำน้อยใหญ่ทั้งหลายเนี่ยล้วนไหลลงสู่มหาสมุทร ถ้าเราเอาจิตตั้งไว้ในกายกายคตาสติหรือลมหายใจเข้าออก ความเป็นกุศลทั้งหลายจะไหลรวมลงสู่ใจของบุคคลนั้น ดังนั้นเราต้องการให้ใจ ของเราเป็นกุศลหรือว่าสร้างกุศลให้กับตัวเอง ง่ายๆคือ เจริญอานาปานสติรู้ลมหายใจเข้าออก ซึ่งอานาปานสตินั้นแก้อกุศลได้ทุกเรื่อง